วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่กันนะทุกคน มาเลย หยิบมาก่อน นี่เป็นกล่องสุ่มด้วยก็เป็นสกุชชี่ด้วยเนาะ กล่องสุ่ม วงกลม อันนี้เป็น เป็น เอ่อ เป็นกล่องสุ่มเบบี้ทีนะ มาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไร เดี๋ยวเราเอากรรไกรก่อนนะ เราต้องแกะ บัดหนึ่งนะทุกคน อันนี้ดาวใช่ไหม มา มาไหม ตัวไหมตัวหมามากเลย เล็บฉันแก มาค่ะทุกคน แกะกล่องสุ่มกัน เราจะมาแกะกล่องสุ่มวงกลมกันก่อนเลย ในนี้มันจะมีสามอันนะ วงกลมเราจะสุ่มได้วงกลมสีอะไรมาดูกัน ข้างในมันจะมีอยู่สามอันนะ แกะตรงไหนวะ ดูก่อน เราไม่รู้นะว่าเราจะได้สีอะไรบ้าง จริงๆมันสี่อันนะ แต่ว่ามันหายไปอันหนึ่งอะ แกะฝั่งไหนวะ ตรงไหนวะ อ๋อโอเค เจอแล้ว มา แกะก่อน แกะตรงไหนเนี่ย โอเค โอเค แกะแล้วทุกคน ดูกันจะได้อะไร อันแรก สีฟ้า วางไว้ก่อน สีฟ้าอันแรก อันที่สองได้สีอะไรมาดูกัน อุ้ย สีส้ม ต่อไป สีชมพู นี่สีชมพู หมดแล้วนะทุกคน จริงๆมีสี่อันอะแต่ว่าเราน่าจะทำหล่นบนรถตู้นะ เพราะว่ามันมีสีม่วงด้วยตอนแรก โอเค แกะกล่องสุ่มอันที่สองกันเลย ตรงนี้ไว้ตรงนู้นก่อนนะคะ แป๊บนึงนะ นี่ ปิดด้านไหนไปไว้ดอกจำไม่ได้ อ่ะอันนี้ไม่ต้องใช้กรรไกรก็ได้มั้ง ใช่ไหม โอ้ยเหี้ยกูจะต้องใช้กรรไกรแกะตรงไหน โอเค นี่ทุกคนเราได้ ได้ตัวอะไรอ่ะ ได้อะไรเดี๋ยวดูอ่านก่อน ได้เสือ ได้น้องเสือนะทุกคน น่ารัก ตากลิ้งไม่ได้นะเพราะเราไม่ได้ทำตากลิ้ง ปี อ๋อขอโทษด้วยทุกคน เล็บก็เกือบหัก เอาถุงทิ้งก่อน เอาไกเก็บ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะย้ายไปบนเตียงกันนะ สองอย่าเล่นครับว้ายเหี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย อะไรเล่นนะคนโทษทีโทษที มา เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่กันเลย อันแรกสีฟ้านะทุกคน นี่ ใครที่สงสัยทำไมเราทำเล็บข้างเดียวเพราะว่าเราขี้เกียจนะทุกคน ขี้เกียจทำหลายข้าง นี่ เดี๋ยวก่อนนึง นี่มากเลยนะทุกคน นี่ อันแรกนะคะ นี่อันที่สอง อันที่สาม อันนี้ นี่ เป็นตาร้องไห้ ตอนแรกคิดว่ามันเป็นตากลิ้งนะทุกคน แบบนี้เลย ซึ่งคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย